HONDA JAZZ 1.5 V Plus นั่นเองนะฮะเป็นปี 2015 รวมไปถึงตัวนี้แน่นอนมีกล้องหลังมาให้แล้วนะครับ ถ้าตัว V Plus ถ้าตัว Low ยังไม่มีนะฮะต้องบอกว่าตัวนี้ออปชันครบครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวเซ็นเซอร์ก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะครับ คานหน้าจะต้องเป็นคานเดิมสีเดิม ส่วนในเรื่องของราคาตัวของน้องคันนี้นะครับ ก็อยู่ที่ สวัสดีครับ พบกับทางโชว์รูม TK Good Car เช่นเคยนะครับ แล้วก็พบกับเซลล์บิวนะฮะ วันนี้บิวมีรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์มานำเสนอ ต้องบอกว่าเป็นรถยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นจากค่าย Honda นะครับ นั่นก็คือเจ้า HONDA JAZZ 1.5 V Plus นั่นเองนะฮะเป็นปี 2015 ต้องบอกว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถประวัติดีเยี่ยมเลย ก็อยากจะมาให้ลูกค้าเนี่ยได้รับชมรถสวยๆ อีกหนึ่งคันกันเลยทีเดียว เดี๋ยวมารับชมกันเลยว่าคันนี้มีความสวยงามตรงไหนบ้าง แล้วไมล์วิ่งกันไปเท่าไหร่แล้วครับ โอเคฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรับชมกันเรื่องของด้านหน้าเจ้า HONDA JAZZ ปี 2015 กันนะฮะ ตัวนี้เป็นตัว V Plus นะฮะ ต้องบอกก่อนเป็น 1.5 V Plus แล้วก็ในเรื่องของด้านหน้าแน่นอนเรื่องของตัวบอดี้จะเหมือนกันทุกรุ่นย่อย แต่ต่างกันเรื่องของตัวออปชันและชุดแต่งนั่นเองนะฮะ อย่างเช่นตัวนี้นะฮะเรื่องของไฟหน้าคู่จะเป็นไฟแบบฮอลโลเจนนะครับ แล้วก็เรื่องของกระจังหน้าอันนี้ชัดเจนนะฮะจะเหมือนกันทุกรุ่น แล้วก็โลโก้ Honda ตัวใหญ่แบบนี้นะฮะ ถ้ามองล่างลงมาก็จะเป็นในเรื่องของกระจังตัวนี้ระบายความร้อนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวไฟตัดหมอกตัวนี้ V Plus เนี่ยยังไม่มีแต่สามารถนำไปแต่งได้หลายรูปแบบได้นะ จริงๆบิวแนะนำว่าลูกค้าเนี่ยลองไปดูตามร้านประดับยนต์เนี่ยมีชุดแต่งมากมาย ส่วนในเรื่องของด้านข้างนะฮะด้านแจ๊สอันนี้อาจจะคุ้นๆตากันดีอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้นะฮะที่เราจะเห็นเลยคือกุญแจฝั่งประตูที่เรากดตรงนี้เป็น keyless แล้วนะครับเพียงแค่กดปุ่มนะครับหรือเราเพียงแค่พกกุญแจไว้ที่ตัว ก็สามารถปลดล็อกแล้วก็ล็อกอัตโนมัติได้เลยนะครับ ส่วนในเรื่องของขนาดของล้อนะฮะตัวนี้นะครับเป็นขอบ 15 นิ้ว จากโรงงานเดิมๆเป็นลายแม็กแบบนี้เลยนะครับไม่ใช่ล้อกระทะนะครับต้องบอกว่าเป็นยางยี่ห้อของมิชลินนะฮะแล้วก็เป็นยางปีใหม่ยังใช้ได้อีกปีกว่า 2 ปีสบายๆเลยฮะแล้วก็ในรวมไปถึงเรื่องของตัวไฟเลี้ยวข้าง เวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวจะมีไฟเลี้ยวข้างให้แล้วด้านแก้มซ้ายนะครับ แล้วก็ส่วนในเรื่องของตัวด้านหลังคาแน่นอนฮะถ้าเป็น V Plus ก็จะมี เขาเรียกว่าเสากาดหรือครีบฉลามแบบนี้นะฮะที่ติดมาจากศูนย์โรงงาน แล้วก็สิ่งที่โดดเด่นของ HONDA Jazz นั่นก็คือเจ้าตัวสปอยเลอร์หรือตัว wing บนแบบนี้นะครับที่จะให้เป็น plus ให้อารมณ์แบบสปอร์ตมากยิ่งขึ้น แล้วความสวยงามของแจ๊สอีกหนึ่งอย่างเลยที่เด่นๆ คือในเรื่องของไฟท้ายนะฮะ เขาจะให้เป็นไฟกรอบไฟแบบนี้ออกมาลากยาว นะฮะเป็นแบบนี้ความสวยงามแบบนี้นะครับ จะเป็นลักษณะของไฟ LED ทั้งซ้ายและขวา รวมไปถึงไฟเบรกด้านกลางหรือด้านบนด้วยครับจะมีทั้งหมด 3 จุดนะครับ ซ้ายขวาแล้วก็ข้างบนนะฮะรวมไปถึงตัวนี้แน่นอนมีกล้องหลังมาให้แล้วนะครับ ถ้าตัว V Plus ถ้าตัว Low ยังไม่มีนะฮะต้องบอกว่าตัวนี้ออปชันครบครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวเซ็นเซอร์ก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวฝาท้ายพอเราเปิดออกมาไหนๆก็เปิดมาแล้วนะฮะจะให้ดูในเรื่องของบอดี้กันเลยก็แล้วกันนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวบอดี้คันนี้นะต้องบอกว่าทาง TK Good Car มีรับประกันการันตีให้ด้วยนะครับ ว่าไม่มีชนหนักนะครับ หรือพลิกคว่ำน้ำท่วมเปลี่ยนเครื่องยนต์มา สิ่งที่เห็นได้ชัดตามนิ้วบิวเลยครับ ก็คือไม่มีการไขหัวน็อตทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะฮะแล้วก็เม็ดอาร์คนะครับ แบบนี้อยู่ครบหมดเลย ต้องบอกว่าแก้มก้นรวมไปถึงก้นท้ายทั้งหมดของรถคันนี้ไม่มีชนมาเลยครับ ส่วนในเรื่องช่องเก็บสัมภาระตรงนี้ต้องบอกว่าก็เป็น HONDA Jazz นะฮะสามารถพับเบาะปรับไปด้านหน้าได้ จริง ๆ แล้วมันก็สามารถบรรทุกได้เยอะ ไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดกระเป๋า 4-5 ใบใหญ่ๆ สบายๆ หรือจักรยานคันเล็กๆ นี่หมูๆเลยฮะ แล้วก็จะมีในเรื่องของ แม่แรงนะครับ ประจงประแจอุปกรณ์ยางอะไหล่อยู่ครบนะครับ แผ่นโฟมยังไม่แตกหักสลายนะครับ เมื่อกี้เราดูในเรื่องของตัวด้านท้ายของ HONDA Jazz ไปแล้วในเรื่องของตัวบอดี้นะฮะว่ามีความสวยยังไง และดูยังไงที่รถที่ไม่มีชนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งด้านคนขับกันบ้างนะครับ วิธีการดูของฝั่งด้านคนขับ เช่นเคยเลยครับ เพียงแค่เรานะใช้นิ้วนะฮะงัดตัวยางกระดูกงูลงมาแบบนี้นะครับ ขอบประตูเราก็จะเห็นเลยในเรื่องของเม็ดอาร์คนะฮะเส้นสายเม็ดอาร์คแล้วก็ตัวจุดกลมๆแบบนี้ จะต้องอยู่ครบนะครับ แบบนี้เลย ทุกประตูทุกบาน อันนี้คือฝั่งด้านคนขับ เดี๋ยวบิวจะดึงให้ดูทุกบานนะครับในเรื่องของตัวบอดี้อันนี้คือฝั่งด้านขวานะครับ ฝั่งด้านขวาเนี่ยต้องบอกว่าการันตีเลยว่ายังมีความสวยงามอยู่ในเรื่องของตัวบอดี้ ไม่มีชนหรือเฉี่ยวเลยนะครับ ข้างคนขับ เวลาลูกค้าที่กำลังเลือกซื้อรถอยู่นะคะบิวแนะนำว่าให้ดึงแบบนี้นะครับ ดึงลงมาเลยยาวๆเลยก็ได้นะครับ เราจะเห็นตามที่นิ้วบิวชี้แบบนี้นะฮะจะเป็นเม็ดอาร์คกลมแบบนี้เลย ซึ่งรถเนี่ยไม่มีการงัดทุบเคาะโป๊ะสีมาแบบนี้นะครับ คือทุกอย่างยังอยู่ในเรื่องของสภาพเดิมๆของโรงงานอยู่เลย ต้องบอกว่าคันนี้ในเรื่องของบอดี้เนี่ยบิวให้10เต็ม10เลยครับ อันนี้คือฝั่งด้านหลังของคนขับนะครับ ข้างคนขับแบบนี้เลย ชัดๆแบบนี้นะฮะ โอเค ด้านหลังและด้านซ้ายด้านขวาเราดูกันไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันครับ เดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัวใต้ฝากระโปรงกันนะฮะว่า HONDA JAZZ ปี 2015 คันนี้ เรื่องของบอดี้หลังซ้ายขวา ตอนนี้เราเหลือด้านหน้า แน่นอนนะพอเปิดฝากระโปรงมาแล้วนะครับ สิ่งที่เห็นได้ชัดคือในเรื่องของสติกเกอร์ครับ ต้องบอกว่าเป็นสติกเกอร์ที่แปะมาจากโรงงานป้ายแดง หรือตอนที่เราออกรถป้ายแดงมาใหม่ๆเนี่ยสติกเกอร์บุ๊กมก เรื่องของ information ทุกอย่างรายละเอียดจะต้องอยู่ครบแบบนี้นะฮะฉนวนกันความร้อนเนี่ยต้องบอกว่ายังไม่มีฉีกขาดหรือบุบสลายเลย ต้องบอกว่าเป็นฝากระโปรงเดิมๆนะครับ แล้วก็ลงมาในเรื่องของด้านหน้าห้องเครื่อง แน่นอนฮะคานหน้าตามที่นิ้วบิวชี้แบบนี้นะครับ คานหน้าจะต้องเป็นคานเดิมสีเดิม สีเดิมนั่นหมายความว่าดูยังไงจะต้องไม่มีสีเงาแปรปนหรือพ่นมาใหม่ๆนะฮะเรื่องของห้องเครื่องต่างๆเห็นไหมฮะ สีจะต้องเป็นสีเดิมทั้งหมด แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดในเรื่องของตัวเครื่องยนต์ ให้สังเกตในเรื่องของฝาเครื่องตามที่นิ้วบิวชี้อย่างนี้นะฮะ ไม่มีรอยไขน็อตเลยแม้แต่จุดเดียวนะครับ แม้กระทั่งตัวเมจิกตามที่เป็นสีๆใต้ตามหัวน็อตแบบนี้ยังอยู่ครบเลยนะครับ ต้องบอกว่าเครื่องเดิมไม่มีแกะเลยฮะ ตอนนี้นะครับบิวเข้ามานั่งอยู่ในรถ HONDA JAZZ นะครับปี 2015 1.5 V Plus ต้องบอกว่าบิวมีความสูงเนี่ยค่อนข้างจะสูง 185 โดยประมาณนะฮะ ต้องบอกว่าเป็นรถเล็กที่ยังมีความรู้สึกนั่งสบายไม่อึดอัดแน่นอน แล้วก็ในเรื่องของระบบ multifunction ต่างๆ เดี๋ยวบิวจะอธิบายดูว่าเจ้า HONDA Jazz คันนี้มีอะไรมาให้บ้างนะครับ อันดับแรกเลยตัว V Plus เป็นปุ่ม Start แล้วนะครับกุญแจจะเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้เป็น keyless แล้วก็เป็น Push Start แบบนี้เพียงแค่ใช้นิ้วจิ้มลงไป รถก็จะสตาร์ททันทีครับ พอสตาร์ทมาแล้วนะฮะแน่นอนอันดับเรื่องของระบบวิทยุจะขึ้นเป็นโลโก้ Honda นะครับแบบนี้นะครับเป็นจอเดิมจากโรงงานนะครับ แล้วก็ถัดลงมาจะเป็นเรื่องของ Air Digital แบบนี้นะครับ ถ้าตัว V Plus จะมีให้แล้ว ถ้าถัดลงมาอีกเราจะเห็นช่องเสียบทั้งหมด 3 ช่องนะฮะ เป็น USB HDMI แต่ USB เนี่ยให้มา 2 ช่อง แล้วก็ Power Outlet ตัวนี้นะครับ มี 4 ช่องเลยทีเดียวนะครับ ระบบเกียร์แน่นอนแบบเดิมเป็น CCVT นะฮะ หน้าจอเป็นทัชสกรีนครับ แบบนี้ก็ถือว่าให้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ค่อนข้างจะ ทันสมัยเลยทีเดียว แล้วก็ระบบการเชื่อมต่อบลูทูธสามารถเชื่อมต่อได้ทุกรุ่นแล้วเหมือนกันนะฮะ คันนี้นะครับรวมไปถึงหน้าจอและพวงมาลัยเนี่ยสังเกตได้ง่าย ๆเลย เราจะมีตัวด้านหลังของพวงมาลัยเนี่ยเป็นเรื่องของระบบเชื่อมต่อบลูทูธหรือรับสายนะครับปิดสายวางสายตรงนี้เชื่อมต่อโทรศัพท์นั่นเองนะฮะแล้วก็ในเรื่องของปรับโหมดวิทยุที่ลิงก์กับตัวหน้าจอจะอยู่ทางด้านซ้ายของพวงมาลัย ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่แถมมาจากโรงงานอยู่แล้วนะฮะจะมีเฉพาะตัว V Plus เท่านั้น แล้วก็ไฮไลท์สำคัญต้องบอกว่าหน้าปัดสวยๆแบบนี้ เลขไมล์อยู่ที่ 50,000 กิโลเท่านั้นเองนะฮะบิวรับประกันหรือทางโชว์รูมเนี่ย TK Good Car เรารับประกันการันตีให้อยู่แล้วเรื่องของเลขไมล์แท้นะครับไม่ต้องกังวลนะฮะลูกค้าที่กำลังอยากได้รถปีเก่าราคาถูกแต่ไมล์น้อยๆที่ TK มีครับ แล้วก็ในเรื่องของส่วนต่างๆ ประตูระบบ control ระบบ Eco นะครับประหยัดพลังงานก็มีให้แล้วนะครับ รวมไปถึงกระจกปรับซ้ายขวาเป็นไฟฟ้าแล้วนะครับ แล้วก็ระบบเบรกมือแบบนี้ ตัวนี้จะเป็นผ้าแบบกำมะหยี่นะครับ แต่ว่ากำมะหยี่บิวจะบอกนิดนึงว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยลูกค้าหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะฉันอยากได้หนังมากกว่า แต่ข้อดีของกำมะหยี่มีมากกว่า 1 เลยไม่ร้อน 2 เรื่องของความนุ่มนวลนั่งสบายดีกว่าแน่นอนครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังสนใจนะฮะแล้วรับชมคลิปบิวคลิปนี้อยู่นะฮะตอนนี้นะครับสำหรับบิวส่วนตัวนะฮะบิวมีโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าที่กังวลว่าเอ๊ะรถมัน 7-8 ปีแล้วเนี่ยปี 2015 อย่างเงี้ยจะมีปัญหาเรื่องเครื่องเกียร์หรือเปล่าไม่ต้องกังวลนะครับถ้าโทรเข้ามาแล้วขอสายบิวนะฮะหรือมาซื้อกับบิวตัวเองนะฮะบิวทำประกันเครื่องเกียร์ให้เลย 1 ปีนะฮะสำหรับลูกค้าที่กังวลนะฮะบิวบอกได้เลยว่าไม่ต้องกังวล 1 ปีสบายๆไม่ต้องมานั่งซ่อมเครื่องเกียร์กันเลยครับและบิวก็มั่นใจได้เลยว่าเครื่องเกียร์ไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนนะฮะเอาละครับช่วงสุดท้ายนี้นะครับบิวก็อยากจะฝากถึงลูกค้าที่สนใจจริงๆนะครับ จะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนก็ตามสามารถซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ได้ทุกประเภทนะฮะเรามีสถาบันการเงินหรือไฟแนนซ์เนี่ยรับรองทั้งหมด 14 สถาบันการเงินในทั่วประเทศไทย ต้องบอกว่าแทบจะมีทุกไฟแนนซ์เลยครับส่วนในเรื่องของคันนี้นะฮะบิวต้องขอย้ำจริงๆนะฮะว่าไมล์คันนี้เพียง 50,000 กิโลเท่านั้นเองนะฮะแล้วก็รับประกันไมล์แท้เป็นรถมือเดียวนะครับไม่เคยติดแก๊สเลย สิ่งที่บอกไประบุในใบสัญญาลายลักษณ์อักษรชัดเจนเลยว่าเรารับประกันการันตีอะไรบ้างนะฮะส่วนในเรื่องของราคาตัวของน้องคันนี้นะครับก็อยู่ที่ 459,000 บาทนะครับ ช่วงนี้ต้องบอกว่าราคาเนี่ยหายไปเกือบครึ่งแล้วตั้งแต่ป้ายแดงมันเกือบ 700,000 กว่าเกือบ 800,000 ได้นะตัวนี้ต้องบอกว่าตอนนี้ต้องรีบได้รีบจัดนะฮะเพราะว่าตอนนี้ไฟแนนซ์เนี่ยคันนี้ต้องบอกว่าจัดได้เต็มเลยทีเดียวนะครับถ้ายังไงลูกค้าที่กำลังรับชมอยู่บิวอาจจะขอความกรุณานะฮะรบกวนกดไลค์กดติดตามนะครับหรือถ้ายังไม่พร้อมซื้อจริงๆนะฮะหรือโทรมาสอบถามติดปัญหาเรื่องอะไรเนี่ยโทรมาปรึกษากับบิวได้ครับเรายินดีให้คำปรึกษาทุกอย่างเลยไม่มีข้อบังปิดเลนส์หรือว่าอยากทราบรุ่นอื่นๆต่างๆเราก็มีมากมายเกือบ300คันนะฮะถ้าไงก็รบกวนลูกค้าฝากติดตามคันนี้ด้วยนะครับเป็น HONDA JAZZ 1.5 V Plus นะปี 2015 ไมล์ 50,000 โลครับสวัสดีครับ